กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
พวกเรากศนสุโขทัยสู้สู้สู้ พวกเราตำบลสามชุกสุพรรณบุรี
มาเจอกันแล้ว สุพรรณกับสุโข สูไหนจะดีกว่ากันนะฮะ
น้องเกรดใบเตยแล้วกีตาร์ทำอะไรไหนน้องกีตาร์
กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
อยู่มอรามนะ
นิติศาสตร์ไหม
เอ่อไม่ใช่ครับมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนครับ
อะไร
ออกมาก็ทำทีวี
ทีวี
นะ
ไม่อยาก พูดภาษามนุษย์ให้ได้เลยนะพูดภาษามนุษย์ให้ได้เลยนะ
บ้าเหรอไม่ใช่อย่างนั้น น้องใบเตยนะครับ
เปิดร้านเสริมสวยค่ะ
ในร้านมีช่างกี่คน
มีหนูค่ะ
คนเดียว
ชื่อร้านอะไรคะ
ใบเตยซาลอน
ใบเตยซาลอนเห็นไหม
ในร้านมีหนึ่งคน
ใช่นี่
ทำครบทุกอย่าง
นี่
เอาเกรดมั่ง
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
สิบหกค่ะ
จริงป่ะสิบหกเองเหรอโอ้ยเรียนชั้นอะไรนะมมห้าอยู่มห้าเคยประกวดร้องเพลงอะไรไหม
เคยค่ะ
ชนะไหม
ที่หนึ่งตลอดอะค่ะ
เหรอ ไหนไหนแม่แม่อยู่ไหนครับแม่ แม่มีแฟนยัง
แม่มีแฟนแล้วค่ะถ้างั้นหนูก็ออกมาไม่ได้
ใส่อะไรนักหนาครับสุพรรณเหงานะครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
มาจากสุพรรณนะทำอาชีพอะไรทำอาชีพอะไร
ทำนา
ทำนาเป็นเจ้าของที่นามีกี่ไร่
ก็
มีกี่ไร่
ทำเองประมาณสักเจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่
ก็ชอบในการร้องเพลงแต่งเพลงด้วยรออยู่ที่เดิมแจ็คศรีประจัน search เลยนะครับแล้วคุณจะน้ำตาพรากพรากพราก
อ่ะไม่ไม่ไม่เรียนหนังสืออยู่เลยทำงานแล้วคะ
ศึกษาอยู่ชั้นม หก ค่ะ
ประกวดร้องเพลง
ค่ะ
ชนะตลอดเหมือนน้องเกรดไหม
ตกรอบตลอด
ตกรอบตลอด
ตกรอบ
กลับกันน้องนัท
ม หก เหมือนกันค่ะ
ม หก เหมือนกันประกวดร้องเพลงไหม
ประกวดค่ะ
ระดับจังหวัดชนะไหมเคยไหม
เคยค่ะ
ระดับภาค
มีค่ะชนะ
มี
มี
บ้างแหละแหม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วคนสุดท้ายคือน้องนัทกับน้อง
น้องเกรดอ่ะเดี๋ยวมาเลือกแผ่นป้ายก่อนครับแชมพูสมุนไพรเทียร่านะครับพัดลมมิร่าพานาโซนิกนะครับแล้วก็โซเกิลสวาเลนเซรั่มครีมนะครับเครื่องสำอางมาร์คอัพแฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับไฮเตอร์ออกซี่แล้วก็แบล็กมอร์
บางจากไฮดีเซล เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอรีเอ บีควิกแว่นท็อปเจริญและโรซ่าพร้อมครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมสุโขทัยเลือกป้ายแบล็กมอร์เจอแจ็ค ทีมสุพรรณบุรีเลือกป้ายลอรีเอะเจอกีตาร์ในเพลงขอให้รวย
พร้อมนะครับขอให้รวยครับเชิญ
ขอเสียงหน่อยแล้ว
อย่าหยุดครับอย่าหยุดเอ้า เฮ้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 
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย
ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย อาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย
กรรมการกดไลค์ขอให้รวยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์นะครับผม โอเค มาดูนะครับว่าคณะกรรมการเราจะพอใจฝั่งไหนนะครับสุพรรณบุรีหรือสุโขทัย
เฉียงเฉียง
ครับ ห้าต่อศูนย์
กีตาร์ อย่าคิดว่าเงินนะแม่ <laughs> จะมาแบบว่ามาซื้อเสียงอะไรประมาณแบบนี้
ให้เงินให้
ทองม้วนค่ะ
ทองม้วน
พอดีมาไกลไปหน่อยครับ
ล่อซะละเอียดเลยทองม้วน
มาจาก
มานั่งทับซะเละแล้วอ่ะคือจริงๆแล้วเสียงร้องก็ไม่หนีกันมากแต่ว่ากีตาร์มี character ดีนะคะแล้วยิ่งมาจากเมืองเก่าสุโขทัยด้วยหนูแต่งตัวเข้ากับจังหวัดหนูมากเลยนะคะ โบราณมากโบราณเลยยอม
ย้อนยุคดีมากเลย
แจ็คนี่ถือว่าร้องแบบดูเป็นมืออาชีพมากเลยนะแต่กีตาร์เนี่ยได้ลูกแบบบ้านๆได้ feel แบบว่าธรรมชาติอะไรเงี้ย
ข้อเด่นของกีตาร์ก็คือว่าเขาเชียร์แขก เขา entertain แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็นกันเองนะครับเข้าถึงแต่ว่าแจ็คเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าเขาเก่งเขามีความมีความมั่นใจในตัวเองบางทีไอ้ความเก่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไปข่มคนดูถ้าเราเป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานไปกับเขาเนี่ยจะได้ใจมากขึ้นซึ่งตรงนั้นอ่ะกีตาร์ถึงไม่เก่งมากแต่ก็ทำได้ดี
ครับโอเคครับเอาละครับ
ครับ
เพราะนั้นห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดสุโขทัย
battle คู่ที่สองใบเตยปะทะไมายในเพลงโป๊ใจมันเพรียว
โป๊ ใจมันเพรียวเชิญครับ
คนมีน้ำใจใครจะดูจะจ้องจ้องมองกันตามไป ใจมันบูมบูมออกมาเลยแอบตุ้มตุ้มตามหมดใจไป มันร้อนมันร้อนเสียงมันไม่ไหวเหงื่อมันไหล สั้นๆมันจะเปล่า ใครจะเมาจะมอยไปไปเข้าไปเถอะนะปากก็ว่าแต่จ้องกันตาโตโต
เอะอะเอะอะก็ป้าเอะอะเอะอะก็ป้า ครั้งนี้มีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะ
เอะอะเอะอะก็ปอเอะอะเอะอะก็ปอ ไม่เพียงมีโชว์มาดูซะให้เต็มตา
เอะอะเอะอะก็ป้าเอะอะเอะอะก็ป้า ครั้งนี้มีโชว์ให้กดไลค์กันไงคะ
เอะอะเอะอะก็ปอเอะอะเอะอะก็ปอ ไม่เพียงมีโชว์มาดูซะให้เต็มตา
สูสีนะ
สูสีสูสี
เสียงต่างกันนิดหน่อยอยู่ที่กรรมการนะ
ตอนนี้สิบคะแนนนะฮะสุพรรณบุรีหรือ สุโขทัยครับ
ยังเป็นผลแบบเดิม โอ้โหห้าศูนย์อีกแล้ว
มาสุโขทัยมาจัดเต็มมาหรือไงฮะนี่
คือน้องสุพรรณบุรีมีความบ้านมากซื่อตั้งแต่แต่งตัวแล้วก็มาเต้นคือความพยายามเต้นอ่ะอยากให้คะแนนมากแต่ว่าทางฝั่งสุโขทัย
ครับ
นางก็สู้นางก็ไม่ยอมเพราะไอ้นี่ขึ้นมาสินี่ก็มาเลยมาเลย
งัดงัด
โอ้นาง battle นางสู้กันสุดฤทธิ์เลยอะแต่ว่า คือสุโขทัยอะเก่าเรื่องเวทีนิดนึง
นะ
กระดูกนะครับกระดูกต่างกันถ้าเป็นมวยก็คือกระดูกดีกว่า
กระดูกดีกว่าต่อย
เจนสังเวียนเจนสังเวียนกว่านะครับน้องไมค์อาจจะยืนระยะไม่ค่อยได้เพราะยังเด็กอยู่ มีหอบมีเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
แต่ว่าใบเตยยืนระยะได้เพราะว่าอายุเยอะกว่าด้วยแล้วก็แข็งแรง
ไม่หนูยังเด็กอยู่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะคะคือถ้าเกิดเป็นรับราชการเนี่ยไมค์ก็อาจจะยังเพิ่งแค่ ซี หนึ่ง
เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าใบเตยนี่ซีฟู้ดเลยดีกว่า
พอมองน้องไมค์ร้องผมนึกถึงเหมือน เคยฟังแม่ผ่องร้องเพลงเร็วไหมฮะ
แม่ผ่องร้องเพลงเร็วมี
เคยเคยฟังไหม
จริงว่าไม่เคยฮะ
นั่นไง
อย่างนี้ป่ะพี่
ไม่ใช่
เอาก็ทำให้ฉันนึกภาพออก
คนละภาพกันความหมายคือคนไม่ถนัดเพลงเร็วไงครับ เอาแม่ผ่องมาร้องเพลงเร็วถึงจะเป็นราชินีลูกทุ่งแต่ว่าไม่ใช่ทางก็นั่นนะฮะก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าใบเตยก็เลยดูโดดเด่นกว่าและอีกอย่างชื่อเขาด้วยนั่นก็ใบเตยสุธีวัน นี่ใบเตยสุโขทัยชื่อสุโขทัยเหรอครับ
ค่ะค่ะ
สุโขทัยนำไปเยอะเลยครับคราวนี้
สิบห้าคะแนน ช่วงหน้าก็ปะทะกันนะครับประชันเสียงดีเดี๋ยวกลับมานะครับ
ไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม ก็แสบหูไปถึงสวงเธอซึ่งและกลางเธอ
อยากจะมอบตำแหน่งเป็นเกรดลีลาเอาไปเลยอะลูกค่ะ
ก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอระ
สนับสนุนโดยพัดลมมิล่า น้ำมันบางจากไฮดีเซลสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม ผลิตภัณฑ์ตราทิพรส พานาโซนิกวีราไลท์พลัสกรีน กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน